ประกันชั้น 1 กับ 2 บวกต่างกันยังไง ฟังให้จบก่อนเลือกแยกได้ง่ายๆ ภายใน 2 นาทีครับ ประกันชั้น 1 ครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะว่ามันคุ้มครองแทบจะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการชนกับรถ ชนกับมอเตอร์ไซค์ชนมีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีก็ตาม ประกันชั้น1เนี่ยคุ้มครองรถเราทั้งหมดนะครับเคลมได้หมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ข้อเสียของประกันชั้น1ครับก็คือว่าราคาประกันชั้น 1 เมื่อเทียบกับราคาประกันชั้นอื่นๆเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลย ส่วนประกันชั้น 2 บวกครับจะต่างจากประกันชั้น 1 ก็คือว่าถ้ารถเราครับเกิดอุบัติเหตุที่ไม่ได้ชนกับรถมอเตอร์ไซค์หรือยานพาหนะทางบก ประกันชั้น 2 บวกจะไม่ซ่อมรถให้เรา แต่ในความคุ้มครองอื่นๆ ของประกันชั้น 2 บวกเนี่ยเหมือนประกันชั้น 1 หมดเลย โดยข้อดีของประกันชั้น 2 บวกครับที่แน่ๆเลยนะครับก็คือมีราคาที่ดีมากๆ มากกว่าประกันชั้น 1 เยอะเลย ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นประกันภัยรถยนต์ธนชาต2บวกฟิตเนี่ยมีราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้น แล้วเวลาทำประกันเนี่ยก็ไม่ต้องตรวจสภาพรถเหมือนประกันชั้น 1 ด้วย แต่ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับลูกค้าที่ทำประกันชั้น 2 บวกอยู่ด้วยนะ อันนี้สำหรับธนชาตประกันภัยนะครับ อย่างพวกเปลี่ยนยางฉุกเฉิน ประสานงานช่างกุญแจ รถยก รถลากแบบนี้นะครับ มีให้หมดอยู่ในบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ หรือจริง ๆ แล้วประกันชั้น 2 บวกเนี่ยก็สามารถขยับขึ้นไปอีกนะ เป็นอีกตัวหนึ่งของธนชาตประกันภัยเหมือนกัน ชื่อว่าประกันชั้น 2 บวกจัดเต็ม ก็คือคุ้มครองเหมือนตัวเมื่อกี้ทุกอย่างเลย2บวกฟิตคล้ายๆกันทุกอย่างเลย แต่ตัวเนี้ยเพิ่มมาให้ในกรณีที่ว่าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วรถเราต้องเข้าซ่อม เขาจะให้เงินชดเชยค่าเดินทางครับ 1,000 บาทต่อครั้งเลย เป็นประกันชั้น 2 บวกที่อัปเกรดความคุ้มครองขึ้นมาอีก ตัวเนี้ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7,999 บาทครับ ส่วนคนที่ควรใช้ประกันชั้น 2 บวกนะฮะ ก็คือคนที่ขับรถมานานพอสมควร ไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุเยอะ การสลับมาทำประกันชั้น 2 บวก ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคน แล้วอาจจะช่วยทุกคนเนี่ยประหยัดเงินได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ประกันชั้น 1 กับ 2 บวกต่างกันยังไงตอบให้ไปแล้ว ทีนี้อยู่ที่ทุกคนแล้วครับว่าคิดว่าเหมาะกับทุกคนไหม ส่วนใครครับที่สนใจรายละเอียดของประกันชั้น 2 บวกของธนชาตที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ สามารถโทรไปติดต่อเขาได้ครับที่เบอร์ 1519 หรือจะติดต่อนายหน้าใกล้บ้านก็ได้ หรือจะซื้อออนไลน์กับเว็บธนชาตประกันภัยโดยตรงก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ